ย มูเจ้าสิต้อน ฟิตเนสฟิต บอสโนตเป็นเจ้าของฟิตเนสด้วยนะ ชื่อฟิตเตอร์นะพี่น้องมี2สาขาที่อุบลกับขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากครับผม เหลี่ยมดีกว่าแหล่อยู่ มันก็คือบ่เหลี่ยมปันได มันเป็นจังไดอารมณ์หนาเหลี่ยมนี่เหรอ มันก็ไม่ได้เหลี่ยมนะ กระทากันแดดเบาๆหนึ่ง อย่าท่วงข่อยหลายพี่น้องท่วงข่อยจนข่อยอยากอาย มือนึงกันเหลี่ยมมือนึงกันแหล่ บัดเห็นตัวจริงอ่ะมีแต่คนว่าบอสโนเจ้าบ่ได้เฒ่าเลย เจ้าคือคนอายุ28 ปี30 ปีเจ้าบ่ได้หนาแหล่เลยโตจริงแล้วเจ้าก็บ่ได้โตใหญ่น้ำเจ้าโตน้อยๆนึง เพิ่นบัดเว้าจังสี่ผู้ครองผู้น้อยบัดมู่เจ้าน่ะคือว่าข่อยคักแท้ ศูนย์ ว่าเลยพี่น้อง มันก็ต้องว่ากันแน่ล่ะมันจังอันนี้ มันก็ต้องว่ากันแน่นั่นแหละพี่น้องข่อยมาจอดถ่าอีออมอดเลขาสาวอยู่ปั๊มบางจากทางไปบ้านทุ่มนี่นั่นออกมาครับออกมาถอนมอดเอ้ยทากันแดดมันก็เป็นแบบนี้แหละครับรอคือเก่า แมนอยู่ครับน้องแทนน้องทาน พี่ติดตามอยู่เด้อเซ็กซี่อยู่ โอ้ยกันในว่าให้เรื่องมูนี่เนาะ นั่นแหละครับเลยมากราบขอบพระคุณนะครับไก่หมุนละมุนลิ้นนะครับมือว่านที่เป็นสปอนเซอร์กับทีมงานอีสานนครศิลป์ปกติแล้วแม่เก๋นะครับแม่ครัวนะครับสิมักต้มโค้งไก่ให้หน่อยกินพี่น้องต้มโค้งไก่แกงโค้งไก่เจ้าน้องไม่สมซุปบักเขือสิแจ่วบองต้มไข่สิ เพราะว่างบประมาณเฮาบ่ได้หลายนะครับผม เล่าอันเฮ็ดอันอาหารแบบนี้เพื่อที่จะให้ลูกๆในวงน่ะมาสั่งอาหารตามสั่งเรากินพี่น้องแม่เก๋เราฉลาดเด้อ ได้ใส่อันโซ่ใส่ท้องเส้นบักใหญ่พี่น้อง เจ้าของวงมีแต่ขายมีแต่จำนำ เจ้าของวงมีแต่ขายมีแต่จำนำบัตรแม่ครัวไปน้ำมันห่านหมอลำได้ขายทั้งเบียร์ทั้งเหล้าทั้งอาหารรวยเอารวยเอากูศูนย์เด้อ แต่เราก็เฮ็ดครับขอให้บอสกินดีอยู่ดอก ไปเฮ็ดลูกเขาท้องมีอาการเป็นหยัง พี่น้องก็สงสารยูริ บอกเฮ็ดหยังเฮ็ดเมิดยูริยูริเป็นเด็กที่น่ารักมาก ครับ บอสครับ ครับบอส ศูนย์ไหนไม่อัชราศูนย์ไหนอีออมอด เหลี่ยมแหล่สรุปหลอก ตัวจริงกับพ่อวัดไปว่าอยู่พี่น้องเอ้ยขันมันบอขันตัวจริงมันเป็นตะเบิงมันก็สิโสดไปโดนหละมันบอ มาหอดสมือนี่ดอกเนาะ คันในเว้าได้นี่ อีหลีตัวจริงบ่เฒ่าเด้อหน้ากับบ่แหล่แต่หักอีหลีพี่น้องต้องทำผิดสุภาพพรเลยโตจริงบ่ได้เฒ่าบ่ได้แหล่ปานนั้น แม่ครัวอีหลีเด้อท่านเกมกันคักเด้อจะบอกให้เด้อ ปากแตก ทาลิปอยู่พี่น้องม่วนม่วนมื้อคืนแต่ดูยังบ่จบม่วนอีหลีพี่น้องผมบอกเลยว่าสนุกจริงๆนะครับ สนุกครับผม อยากให้เชิญลูกๆโตเกียวไปอีก ก็อยากเชิญอยู่แต่เพิ่นก็มีการมีงานอีสานนครศิลป์ บ่ถามข่าวครูชินจังเนี่ยบอ FC พี่น้องครับ บ่ถามข่าวครูชินจังเนี่ย ตุบบอผู้จัดหน้าใหม่น่ะตุบบอ ได้ยินเสียงดังเอฟบัดแห้งนึงไหม เออมันก็เหลี่ยมมิลีได้ละเนาะเออมันก็ บอมันถึกแดดพี่น้องนี่แหมมันเป็นแดดไหม ถ้าเราเอาหน้าไปใกล้กระจกมันก็สี่เหลี่ยมแต่ว่า ถ้าเอาแบบนี้มันก็ไม่เหลี่ยมนะ มันมีหม่องว่างบ่ เลขาสาวนะครับ อยากกลับไทยไปเห็นพี่บอสโนตตัวจริงจังเฝ้ามาเลย บอกเลยว่ามีแต่แสวกับแสว เมื่อคืนหมานบ่จ้าโอ้ยหมานอยู่ครับ พี่น้อง FC support กันดีอยู่ครับ พี่พัชรีขอบคุณครับขอบคุณที่ทำให้เราส่ง ครับผมอันใดบอก คู่จุนนี่พี่น้องก็สิบอกให้เด้อนางแอนนี่นะ นางแอนนี่นางเป็นเด็กน่ารักนะ แอนนี่นางเป็นเด็กน่ารักมากนางเถียงเล่นตลกพี่น้อง นางแอนนี่นางเถียงเล่นตลก ตลกนาง ตุบจ้าตุบตุบนิดนึงครับ ตุบนิดนึง ดังเอฟ แต่ว่า คือจังอันตกอู้นี่ล่ะ ตกเปแหมเคยตกเปบ่จุกปันไหนจุกนิดนึง บ่เป็นหยังพี่น้องมันม่วน ครูคินจังเล่าได้คาเมื่อยครับได้เมื่อยบ่ได้หยังดอกเพราะว่า บอลนเป็นคน support อยู่แล้ว support อยู่แล้วครับ ครูจุนนี่เล่นบทลายดีมากยี่หลี บอกว่าให้ถีบแห้งๆบอกว่าให้ถีบว่าเขายี่อ้วนนะถีบก็คักสนุก รอ EP 2กับ support กันเด้อ <coughs> โอ้ย ไอพี่น้องเพราะว่า อากาศมันเย็นเมื่อคืน ขอบคุณครับ พี่เห็นเคลื่อนไหวพี่กดสมาบ่เออยังไงกัสมาบ่ มวนครับ ครับผม ครูจินจังแล้ว ลึบนิดนึงครับลุบนิดนึง ขายบัตรหน้างานได้ 1,600 ใบครับพี่น้อง มันเป็นวันธรรมดานะ ขันวันศุกร์วันเสาร์มันก็สิ ได้หลายอยู่ <coughs> อันนี้บอกความจริงเลยผมแบบตัวคนว่าเป็นกับสิมาถามจำนวนจำยังอะผมตัวว่าเป็นว่า อีหลีข่อยเป็นคนมาบอกตรงๆข่อยคันข่อยตัวคนนี่ข่อยนาข่อยออกรวดพี่น้อง คันข่อยตัวคนนี่นาข่อยสิออกเลยแล้วข่อยสิเสียงค่อยๆข่อยสิแบบกับบ่ปากกันให้ข่อยตัวนี่ ข่อยตัวบ่ได้ข่อยตัวได้แต่หมอกรวินพี่น้อง ข่อยตัวได้แต่หมอกรวิน คันในตัวคนอื่นนี่ข่อยละอายใจโลดโอ้ยข่อยเสียงค่อยๆเสียงน้อยๆดอก คันตัวหมอกรวินข่อยสิเสียงคมเล่าไว้ก่อนเลยห้องใส่เล่าก่อน <coughs> ไอแบบนี้วายต้องเข้าแล้วเมียนอีหลิวเด็กคือมาหูใจแท้ไอ้เต้าโอ ไอ้เต้าโอคือได้คือหูใจบอสคักแท้ เป็นคนมักมวนพี่น้องเป็นคนมักมวน คู่ขินจังเรากับมักอีสานนครศรีเรากับมักมวน อะ เห็นยังไงขนาดคนมันมักมวนน้ำกันเนาะ ใส่มันหลดตัวขึ้นยังหลายอยากเห็นมันบ่จัดทำไมเขาจะไปหาขึ้นยังหลายพี่น้องเอ้ย คอยโอ้พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่นี่ ขับรถกับแม่นส้นข่อยพี่น้องอึบอึบอึบมาข่อยกินกาแฟก่อนบ่กินบ่ได้ดอกไว้บ่มีให้กินสิกินกาแฟแล้วมื้อนี้ พี่น้องก็พัดขับรถอันซิกเกอร์นี่รู้สึกว่าเหม็นน้ำมัน ซิกเกอร์009นะครับพี่น้อง รถไฟฟ้า 100% พี่น้องตอนนี้รู้สึกว่าเหม็นน้ำมันผู้ใดขับรถอันที่บ่ใส่ไฟฟ้านี่รู้สึกว่าเหม็นน้ำมันเด้อมาไก่บอดเด้อ <coughs> นี่ต้องก่อนกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยน้องไส้บอดแบบรายการมื้อนี้เทปสุดท้ายหรอกครับ เพิ่นอันเล่นอยู่นี่เพิ่นกับเข้ากรุงเทพไปเลย มันทักมาถามข่าวอยู่ ก็เลยบอกว่าโอ้ย ได้ร้องเพลงว่า โกหกแต่คำบอก อีหลีเป็นคนตัวคนว่าเป็น ผมบอกเลยกันให้ผมเป็นตัวขึ้นเด้อพี่น้องเด้อข่อยสิบอกหมู่เจ้าเลยกันข่อยตัวไว้นี่คือ ข่อยอยากอาย ตัวอยากอายเป็น เสียงดังครับได้ยินถึงบ้านแดงนอนได้ยินนี่คือว่าเบิ่งในแม่ม่อนรัด ได้ยินเขาบอกมาเบิ่งแน่ ผมมีเงินแบ่งร้อยอยู่ สิมาซื้อกาแฟพี่น้อง สิมาซื้อกาแฟถ้าอันอมอถ้าคุณอมอยังบ่ตื่นอยู่ยังบ่ล่างกระดูกกระเดี่ยวอยู่กลับกับกลับก่อนหมู่ เนี่ยพี่น้องกำลังโทรหาทีมงานสิชวนไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย เห็นจังไดขนาด กสิ ธุรกิจมันก็ได้แน่ขาดแน่ล่ะ ขันมันได้ ธุรกิจพี่น้องมันก็มีมือใดมือบ่ได้ขันมันได้สู่มือมันก็รวยกันไปหมดแล้วแม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง นี่แหละกำลังทักหาทีมงานเฮาอยู่พี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าเขาล่างกระดูกไป แต่ธุรกิจมันก็มีมือใดมือบ่ขันมันได้สู่มือมันก็ บ่มีผู้ใดจนแล้วพี่น้องเอ้ย ผมแบบซื่อๆอยู่เด้การทำธุรกิจ เว้าซื่อซะ การทำธุรกิจนี่ บ่ได้ แบบว่า ฉันต้องได้เท่านั้นฉันต้องได้เท่านี้บางเทียสิ่งที่มันได้กลับคืนมาน่ะ มันได้มิตรภาพ มันได้ความหิวใจ มันอาจจะว่าเป็นโตเงินพี่น้อง แต่มันได้ไปเจอคนหลากหลายหน้าเวที ได้ให้ซุ่มเกมาแลนใหม่กันมั่วเซ็กกันพี่น้องเอ้ยข่อยไปได้บุญหลายอยู่ดอก ผู้เฒ่าก็ได้หัวได้เบิ่ง หมอหลอกหมอล่ำ เกหน่อยกับเธอหน่อยก็ได้แลนใหม่กันพี่น้อง งานงิ้วบัวขาวบอสโนนมาด้วยไหมกูอยากไปยุคาเพิ่มบอกเจ้าภาพเพิ่มมาจาก20,000แน่คาโตวางสิ หิวกาแฟไหนครูจุนนี่มาเราติครูจุนนี่ น้องสาวข่อยเด้อมัวไรขับบอยขอบคุณ ฉันบอกเลยฉันนี่แหละสิ่งที่ข่อยอยากเห็นข่อยก็เห็นนี่แหละพวกครูจูนี่ยูริมาขึ้นเวทีผม เอามวลเอาห้าเอาไปทัวร์ไปทีบ แต่เสื่อน เหล่าซื้อเบียร์กับเมื่อไรก็นี่ดอกมันว่าเจ้าของ อเมริกาโน่เย็นไม่หวาน ชักบาทตัวเอง
69 บาท
69ก็ว่าขายแก้วละ500จัก20แก้วเดี๋ยวมือหนึ่งก็ปิดร้านนอนโหลดมันยังรวยเร็ว บอกพี่น้องอยู่แบกแคนยอนบอกพนักงานว่าให้ขายแก้วละ500ขายจัก20แก้วแล้วก็ปิดร้านนอนข่อยว่า มันนั่งเหมือนมือเหมือนเว้นนี่อย่างมันปวดขา ใช่ยูริปาดยูริร้องเพลงอันเฉลิมพลเด้อเอาทิปเลยใส่ทิปเลยตัวเอง เดี๋ยวตังทอนใส่ทิปเลยนะ ครับว่าเป็นอย่างครับกะถือว่า FC เมตตาอยู่ครับบ่อยากรบกวนเพิ่นหลาย ที่บ่อยากรบกวนเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยเข้าใจเพิ่นอยู่ดอกเพิ่น support หลายทางซะส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับก็เลยอยากบอกให้ฟังกันล่ะว่า บางครั้งอะกำไรมันไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทอง มันมาในรูปแบบมิตรภาพได้ไปพ้อได้ไปถ่ายรูปนำ ได้เห็นคู่จูนนี่เล่นบทไล่ได้เห็นแอนนี่ได้เห็นยูริพี่เหวินจังสี่แหม คู่ชินจังจังสี่นะ ก็บ่ได้คาดหวังว่ามันสิต้องได้เป็นกอบเป็นกำดอกธุรกิจมันก็มีได้แน่เสียแน่มันก็เป็นเรื่องปกติ เฮาก็ต้องเรียนรู้มันไปนั่นล่ะครับ แม่นบ่คัน เฮา บ่เคยเฮ็ด เห็นบ่นี่กล้องสดเด้อนี่ อันนี้กล้องสดนะครับบอกเลย คุณสบู่ด้านนี้ก็ได้หน้าแดง นั่นล่ะ ก็ต้อง บอกสอนน้องไปนั่นแหละครับว่าเนี่ยคือธุรกิจมันเป็นแบบนี้ คันเราคิดแต่ว่ามันสิได้มันสิได้ โนแม่นเด้เราต้องคิดว่าเฮ้ย เฮ็ดจัดรอบแรกมีข้อบกพร่องอีหยังการตลาดถึงบ่โซเชียลได้บ่ฐานแฟนคลับเราเป็นจั่งใด แม่พี่น้อง เราต้องเรียนรู้เด้คันมันเฮ็ดได้คันมันเป็นไปตามที่เราคิดไว้นั่นนะ มันก็สิมีแต่ได้กับได้หมดเอาตัว ธุรกิจมันบ่คั่นน่ะอย่างที่คิดว่าถ้ากูทำแล้วกูต้องได้กูต้องมีคนมาดู ต้องมีคนมาดูเราต้องมีนั่นมีนี่มันต้องได้ตลอดมันว่าแม่นเด้พี่น้อง อันนี้กล้องสดนะครับ กับซิกเกอร์ รถคู่ใจของออมอส พี่น้องเลขาข่อยครับออดีผุนเด้อออมอสครับซิกเกอร์ผุนเด้อ พอของมันหลาย บ่ได้คอนเทนต์ดอกมื้อนี้ อีออมอสบ่ตื่น บ่ได้คอนเทนต์คอนหยังนำเขาดอกเป็นหยังคือบ่เป็นคือบอดโนดแหน่มอดเอ้ย ตื่นแต่เช้า ข่อยนอนตีมื้อคืนกลับมาบ้านตี 4กว่า ตื่นโมงครึ่งนี่ตื่นแล้วเด้พี่น้องผมน่ะโมงครึ่งตื่นแล้วกาแฟนี่แก้วที่สองนี่ กาแฟนี่แก้วที่สองนี่พี่น้อง กาแฟนี่แก้วที่สองเด้ อย่าเอาหัวไก่กล้องหลายมันไหนโอ้ยสิมันหนาไงอีหยัง โตจริงหนาทอ2 นิ้วนี่จ้าเป็นคนถ่ายรูปบ่คืนกูศูนย์เพราะไงปอ กล้องสดคือหนาแลใช่ครับ มันหนาอีหลี จริงๆนะอันนี้ไม่ได้ไม่พูดเล่นนะ กล้องอ่ะ กล้องสดอ่ะหน้าแหล่นะแต่พอไปหนาห้านพอคนไม่เห็นโตจริงไม่ได้ว่าต้องหนาห้านหรอก ยางน้ำแบบว่าไปกินเขากินยังแม่นบอสโนดบ่นี่ แม่นบอสโนดบ่นี่ โตจริงเจ้าคือบ่ได้แหล่เลยเจ้าไปเบิ่งอัน ดาวเขาเจ้าฝากมาดาวบักเบนไปบอกบักเบนเด้ออะไรมันออกเด้อกับมันมาถ่ายวิดีโอเจ้าน่ะนะมันถ่ายวิดีโอเจ้าน่ะนะแหล่แหล่แบบโตจริงเจ้าน่ะบ่ได้แหล่เลยบอสโตจริงเจ้าก็โตน้อยๆ หน้าเจ้าก็บ่ได้แหล่เลย เจ้าเนี่ย ต้องไปไล่มันออกมาได้บอกว่าบักเบนมันเป็นพนักงานผมมันมาหากินน้ำคลิปข่อยเลยบางสิล่ะ มันมักให้ข่อยด่า เฒ่าแล้วมักตื่นเช้าพะนะ โอ้ยชินจังเอ้ย พ่อกับเมียนธุรกิจ8ยุบ8บริษัทเนาะ ตื่นเช้าโมงหนึ่งขึ้นมาจากผู้ใดมานั่งถ่ายฉันเอกสารเนี่ยเธอ เอกสารฉันเป็นคนเซ็นคนเดียวนะฉันจะบอกเธอให้นะ ฉันไม่ให้หมอกรวินมายุ่งเรื่องเอกสารเลยนะ สมมติคนเข้าใจว่าฉันเนี่ยเป็นหมอกรวินเนี่ยเธอเข้าใจบ่ กูศูนย์ เมื่อคืนสนุกมากขอบนี่แหละเห็นป่ะพี่น้อง กำไรมันมาอยู่ในรูปแบบของว่าเมื่อคืนสนุกมากบอส บอสเมื่อคืนมวนหลายนี่คือกำไรบางครั้งอะนะ มันเป็นตัวเงินตัวทอง